หนึ่งสอง เออแต่น้าตอบถามเรื่องลูกบุญธรรมนิดนึงค่ะที่บอกไปรับลูกบุญธรรมมานี่คือยังไงพี่พล
อ๋อก็คืออยากมีน้องมีน้องมาเรียนเด็กอยากมีเด็กอ่ะเขาไปรับมาตอนอายุสองสามขวบตอนนี้มันห้าขวบแหละอืมอืม
อ่า อ๋อ อันนี้คือรับเป็นลูกเลยเซ็นรับเราเป็นบุตร
ก็เอ่อกำลังคุยกันอยู่เพราะว่าให้ให้แม่เขาให้อะไรเงี้ย
ให้อนุญาตอยู่
อนุญาตอยู่กำลังคุยแต่ก็อยากมีแบบไว้ไว้ไว้เป็นเพื่อนเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเอออันนี้คือไปเจอที่ไหนคะ
อ๋อเป็นน้องคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วมันน่ารักไงน้องมันน่ารักก็เลย
น้อง อืม ก็เลยรับ เป็นผู้ชาย
เดี๋ยวผู้ชายน่ารักน่ารักอืม
เออ
เดี๋ยวผู้หญิงไม่ไปเลยเดี๋ยวตีตายเพราะว่า <laughs> เราเราไม่เราไม่ค่อยอยู่กับผู้หญิงอยู่แล้วไง
เออ
มันก็เลยไม่นั่นแต่แต่เด็กผู้ชายเนี่ยมันมันดื้อก็จริงแต่มันแบบไม่ต้องไป
อืม
ห่วงมันมากอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออเออ อันนี้คือนานสามปีแล้วเนาะที่เรารับมาเป็นบุตรบุญธรรม
อ๋อยังรับมาสองปี
เออ
ก็กำลังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ต่อรองอยู่หรือยังไงพี่
ตอนเราว่ายังไงถ้าเซ็นเป็นลูกเราเราก็จะส่งเรียนดีๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ แล้วอย่างนี้ถ้าเราตามกฎหมายก็คือจะได้เป็นลูกบุญธรรมโดย
ก็ต้องให้แม่กับพ่อเขาเซ็นยินยอม
ชอบธรรม อ๋อแต่น้องเขายังมีพ่อแม่อยู่
น้องเขายังอยู่อนุบาลหนึ่งอนุบาลสองเอง
เออแล้วพี่พชร์ไปไปเล่นกับเขาไปคุกคีกับเขาเงี้ยเราให้เขาเรียกเราว่าอะไรครับพี่
อืม อ๋อก็เรียกพจน์พี่ๆเนี่ยแหละ
เรียกพี่
เออไม่ให้เรียกลุงเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวว่าเราแก่อืม
เออหรือว่าต้องรับมาเนี่ยเป็นบุตรบุญธรรมจำเป็นจะต้องแบบไม่ให้มาอยู่กับพี่พชร์ไหม
ไม่จำเป็นก็อยู่กับเขาก็ได้แต่เราต้องส่งเรียนอะไรอ่ะเพราะเราอยู่คนเดียวเขามาอยู่เราแล้วแล้วเวลาเราไม่อยู่เขาจะอยู่กับใครอ่ะ
อ่า เออ
ถูกต้องมา
เหมือนช่วยเรื่องการศึกษา
ใช่มาช่วยเรื่องการศึกษาส่งให้เรียนให้เราก็อยากเห็นเด็กคนหนึ่งได้เรียนได้ได้รับปริญญาได้ไปดีโดยฝีมือเรา
เออเออ
อืม
จำเป็นจะต้องแบบว่าเป็นลูกเราเพื่อแบบมาเลี้ยงดูเราตอนแก่เฒ่าไหม
อ๋อไม่จำเป็นไม่อยากมีลูกแล้วมีไม่ได้แล้วมั้งอายุต้องแค่นี้แล้วมีลูกออกมาเออนะ
อืม เออ
เออก็ก็ไม่มีดีกว่าเพราะเราก็ตั้งใจอยู่แล้วไม่มีลูกไม่มีเมียอืม
เออมีแต่สามี
สามีก็ไม่มีอีบ้า
คนที่เดินไปเดินมาเมื่อกี้นะ
<laughs> น้อง
อ่าน้องน้องที่สนิทกัน เออแล้วช่องแปดเขาไม่ชวนพี่พชร์กลับไปทำ
พี่เอิร์กไง
เออพรหมพรไง
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ